มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม จากโรงเรียนในสังกัดจำนวนแปดโรงเรียน หนึ่งโรงเรียนชุมชน บ้านหนองบัวลาย สอง โรงเรียนบ้านวังโพน สามโรงเรียนบ้านขามป้อม สี่โรงเรียนบ้านโนนดู ห้าโรงเรียนบ้านหลุบกุง หกโรงเรียนบ้านหนองคอม เจ็ดโรงเรียนบ้านห้วยม่วงและแปดโรงเรียนบ้านสารดิน บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้โปรดอ่านคำราชสดุดี วันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ และกล่าวให้โอวาท
จะได้รับเกียรติมาเป็นประธาน
ในลำดับต่อไป
ในพิธีเนื่องในวันคล้าย วันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติในวันนี้
เจ้านายสวัยเหมเรา ผู้บังคับบัญชากองผสม ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาบัวลายหนึ่ง ได้นำผู้บังคับบัญชา ลูกเสือ เนตรนารี จำนวน สี่ร้อยห้าสิบ คน ได้เข้าร่วม ทำพิธี ทบทวนคำปฏิญาณ ลูกเสือทุกคน กล่าวตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือเชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศาสสี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศาสสี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง